สวัสดีครับ พี่น้องที่เฮ็ดเกษตรผสมผสาน หรือว่าพี่น้องที่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะครับ เฮ็ดผสมผสานแบบลุงเนาะครับเนาะก่อนสิเฮ็ดนี่เฮาก็ต้องประเมิน นะครับ ประเมินอากาศ นะครับ ประเมินอากาศในพื้นที่เฮาก่อนในภูมิประเทศภูมิสังคมเฮา เนาะครับเนาะ อากาศบ้านเฮานะครับ เป็นจังไดควรสิปลูกอิหยังนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับน้ำเพราะว่าหน้าแล้งเนี่ยอ่าบางปี นะครับ บางปีมันแล้งจัดเลยนะครับสำหรับบ้านลุงนี่ อ่าบางปีนี่อ่าโดยเฉพาะปีนี้นะครับเนาะ แล้งความชื้นในอากาศเนี่ยอ่าบ่มีนะครับเนาะความชื้นในอากาศนี่น้อยมาก ขนาดเฮาอ่าหดน้ำเป็นประจำนะครับ ใบก็ยังแห้งเหี่ยวอยู่บักพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นพืชที่ใส่น้ำมากพอสมควรเนาะครับเนาะ นะครับน้ำในร่องสวนก็บ่มีน้ำในสาอ่าสูบมาใส่ก็บ่พอ นะครับเนาะอันนี้ก็คือปัญหาใหญ่สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนี่ครับ พอผลมา พอผลมาปุ๊บหญ้างามกว่า <laughs> ต้นไม้เฮานะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะบักพร้าว อ่าเพื่อสิฟื้นได้นะครับเนาะก็ต้องอาศัยอ่าเวลาพอสมควรนะครับเนาะเห็นบ่ใบมันแห้งๆเหี่ยวๆอยู่นะครับก็ผลพวงมาจากความแห้งแล้งนะครับเนาะนะครับ เนี่ย นะครับ ออกจันมาติดลูกมาก็ร่วงก็ล้นก็แห้งก็เหี่ยวนะครับเนาะที่แท่งมาใหม่ก็บ่จับลูกนะครับ อันนี้ก็คือปัญหานะครับที่เกิดขึ้นในสวน นะครับ ลุงคิดว่าโดยเฉพาะในภาคอีสานนี่นะครับน่าสิเกิดขึ้น กับหลายๆคนอยู่นะครับกับหลายๆคน บ่น่าสิแม่นแต่สวนลุงเชียนเนาะ สวนลุงเชียนนี่มันบ่ได้อยู่ในระบบ ชลประทาน นะครับบ่ได้อยู่ในระบบชลประทาน ลุงก็อาศัยน้ำบ่อน้ำสระน้ำบาดาลแน่นะครับอ่าแต่พอดี อ่ามันเฮ็ดเป็นจำนวนหลายนะครับเนาะเฮ็ดเป็นจำนวนหลายอ่าน้ำก็บ่เพียงพอ อ่าลุงจังมาอ่าบอกพี่บอกน้องนะครับเนาะนะครับอ่าก่อนสิปลูกอีหยังก็ให้ เอาคำนวณเบิ่งน้ำของเฮานะครับเนาะคำนวณเบิ่งน้ำของเฮาก่อนว่ามันสิอยู่ได้ส่ำใดนะครับมันสิปลูกได้ประมาณจักไร่จักต้นนะครับ <laughs> ลุงน่าสิปลูกหลายเกินไปนะครับเนาะน้ำมันก็เลยบ่ใครสิเพียงพอปานใดนะครับ ก็ อ่าสู้ๆกันไปนะครับสู้ๆกันไปนะครับมันก็คงบ่แล้งจัดทุกปีดอกอ่าทุกปีที่มา สี่ห้า ปีนี่มันก็บ่ได้แล้งแห้งปานใดนะครับมันก็พอได้อยู่แต่ว่าปีนี้มันแล้งจัดนะครับเนาะ สำหรับพี่น้อง อ่าสิเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะก็อยากให้ประเมิน อ่าสภาพอากาศ อ่าบ้านเฮาเนาะนะครับน้ำความชื้นเนี่ยสำคัญมากเนาะครับเนาะดินบ่ดีเฮาสามารถปรุงได้ปรุงดินได้นะครับจังมาบอกพี่บอกน้องเนาะ อ่าผู้ใดสิปลูกอีหยังเนาะก็ให้คำนวณเบิ่งนะครับ ให้คำนวณเบิ่งพื้นที่ของเฮาว่ามันน้ำอ่ามันสิใส่อ่าได้หลายปานใดขวบปีเนาะแต่สำหรับลุงนี่ลุงก็อ่าปลูกหลายเกิดปัญหาอ่าพอสมควรอยู่สำหรับหน้าแล้งเนาะครับเนาะแต่หน้าฝนนี่บ่มีปัญหาหยังดอกครับฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆสวัสดีครับสวัสดีครับ